ใหญ่มากเลยนะครับพุ่มมังคุดนี่ สวยมาก เวลาเก็บนี่ปีนเก็บเหรอครับ หรือยังไง ใช้ไม้สอย
ไม้สอยแล้วก็ขึ้นต้นด้วย
โอ้ ครับ
ขึ้นก็ขึ้น
อย่างดกเลยเอ้ย
เป็นมังคุดครับ
<laughs> กำลังเป็นคัด นี่กาแฟ กาแฟร่มๆนี่มันก็เป็นลูกอยู่นะครับ
มันเนี่ยถ้าเขาปลูกหลายๆอย่าง มันก็แบบนี้กาแฟมันก็ มันไม่สวยเท่าไหร่
ครับแล้วแต่ว่าเราก็ได้อย่างอื่นด้วยเนาะ
ได้ เดี๋ยวเอาไปปลูก แปลงเยอะ
อ๋อ
ไม้ที่เอาลงไว้อะ
ครับผม
เป็นทุเรียนเป็นอะไรพวกนี้
ลงไว้กี่ต้นนะครับ ที่ปลูกปีนี้
ของพี่ก็ลงไว้ ประมาณ300-400 ต้น
โอ้300-400
ปีหน้าเอาอีกไหมคะ
<laughs> ปีหน้ามีพื้นที่อีกไหม
ไม่ น่าจะไม่มีแล้ว
โอ้ลูกใหญ่อยู่
สุดยอดสุดยอดลูกใหญ่ลูกสวย
แต่ว่ามันก็ปลูกได้เรื่อยๆนะคนทำสวนอ่ะ
ครับครับ
ปลูก ลงกันทุกปีนะ
ปกติถ้าส่งไปสัก3-4 วันสุกเนี่ยเอาไซส์ไหนสีแบบไหน
3-4 วันอ่ะ
สีอย่างงี้วะฮะ
ไอ้พวกนี้ พวกนี้ก็
สุกแล้ว
แดงดำนะ
อืม
ถ้าส่งไกลๆก็ต้องแบบนี้ แบบนี้แบบนี้
ครับ
ที่มัน
แซม
แต้มเนี้ย
อ๋อ
ถ้าแบบเนี้ยคือ2 วันก็กินได้แล้ว วัน
นี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว
ได้แล้ว วันนี้ก็ได้แล้วแต่มันเปลือกมันยังแข็งมันมียางอยู่
อ่า
ไซส์นู้น ประมาณนี้
กว่าจะส่งถึงอีสานเนาะ3 วัน 4 วัน
ไอ ช่วงนี้มันราคามัน ตกนิดนึงนะวันก่อน
ครับ
ถ้าเบอร์หัว 105 บาท แต่ ได้ขายอยู่100
อืม
<laughs> ได้ไม่ถึง มาช่วงนี้ราคามันมีนครมันออกด้วย